เอาเพิ่มก็ได้ได้ตัวเอ้ย <laughs> เออฮะ แม่นบ่เบิดบ่เออเอากินให้อิ่มได้อเนาะ ให้พอพอตู้ไปเอาพอไป เออ อืมเท่าไหร่จ๊ะ ห้าห้าสิบบาทเนาะ อืมนะ ครับผม เออเอาโยไอ้ก็เอาคือกันบุยมาสั่งเพิ่มแล้วตู้เด้อ ข้าวผัดยังไงน่ะเจ้าสั่งน่ะ บ่จัก <laughs> เห็นมันมันแซ่บๆเลยนำมันรดเนาะ <laughs> ฮะ เอ่อรู้สึกว่ามันแบบเป็นตะกิน เอ่อแซ่บบ่บัดนี้ อ่าแซ่บ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ตัดภาพอีกวันนี้ก็อยู่ห้อง อ่าเจาะเลือดและเก็บสิ่ง ส่งตรวจว่าซั่นเนาะ เอาพบเจอกันอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อก็อยู่โรงพยาบาลณตอนนี้ เนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คน หัวสิวในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ระหว่างนั่งรอเนาะทางบัตต้นก็เลยนำเสนอคลิปเป็นบางช่วงบางตอน ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับผู้ นะครับชมกันในการเคลื่อนไหวแต่ละขั้นตอนเนาะ มื้อนี้ เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยเป็นวันสำคัญอีกมื้อหนึงก็คือ อ่าทางหมอนัดน้องสิงห์ชัยเนาะ อ่าเขาออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยพวกไป อ่ะตัดภาพมาอยู่วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทาง อ่าบ่ตูนและพ่อตู้น้องสิงห์ชัยน้องมิ่ง พากันมาหากินข้าวก่อนบาทนี่สลับชับเปลี่ยนกันโดยสำบายดีสำบายดีพ่อตู้ พอดีทั้งน้องสิงห์ชัยเพิ่นก็รอคิวอยู่ อยู่ห้องเด็กเนาะและห้องอ่าตรวจอิหยังกุมารบ่ แม่นบ่น้องมิ่ง อ่าห้องตรวจกุมารพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในพอดีเปลี่ยนกันเนาะบ่เตียงก็ อ่าอยู่กับน้องสิงห์ชัยถ่าก่อนระหว่าง อ่ารอ สลับสับเปลี่ยนกันหากินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ประตูสิกินยัง ไปเข้าไปเบิ่งก่อนไป <laughs> อ่าพุ่นละย่างไปโรงอาหารพุ่นละพี่น้องเอ้ยอยู่ช่วงกำลังสิแบบอ่า พักเที่ยงซ้ำเนาะคนก็สิหลายนี่เด้อ ไปไปไป น้องมี่เคยมากินอยู่หรือว่าอยู่หม่องนี่ เคยอยู่วะเออเคยเดี๋ยวไปพอประตูเราไปเนี่ย เป็นไรตู้นอนรับ คักบ่
คักอยู่
คักอยู่
โอ้มันมา
<laughs> มันมาเลิกเนาะเออฮอดเมื่อคืนนี่ป๊าดเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย เที่ยงคืนเที่ยงกลัวๆเนาะ พอดีมาเอาเครื่องแวะเอาเครื่องน้ำอ่าป้ายิงเนาะ โอ้ เคยเลิกแน่หน่อยนึง อ่าเจ้าคนสิลายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็อยู่โซนอาหาร อีกโซนหนึ่งเนาะไปหารอเบิ่งตัว รอเบิ่งก่อนสิกินยัง อ่าพอ อ่ามักแบบไรก๋วยเตี๋ยวบ่ หรือจังใด อืมเอาเลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง นี่บ่ตามป้ายนี่บ่ ข้าวราดแกง น้องมิกเอายังน้องมิก อืม อืมเอาเลือกเลยนี่ ตัว อ่านั่นเลย เอ้มักมักตัวใด เลือกเด้อตัวเด้อจะมักตัวใดเด้อ อ่า จะอยากได้ตัวใดจะซี่รถ อืมเอาเลือกเบิ่งก่อน อืม น้องเมฆเอายังเพิ่มบ่ อืม เอาเพิ่มก็ได้ได้ตัวเอ้ย <laughs> เออฮะ แม่นบ่เบิดบ่เออเอากินให้อิ่มได้เนาะ เนี่ยพอพอตู้ไปเอาพอไป เออ อืมเท่าไหร่จ๊ะ ห้าห้าสิบบาทเนาะ อืมนะ ครับผม เออเอาโยไอ้ก็เอาคือกัน อันนี้แม่นแม่นยังครับนี่คะแนงหมูเอาให้ผมจานหนึงครับ ครับผม อ่าบุญเส้น หาหามองนั่งรถตู้โต๊ะใดว่างนั่งรถ ครับผมเอาก็ได้ครับ <laughs> อ่าครับผม ครับ อืม อ่ะได้แล้วพี่น้องไอ้ข้าวคนละจาน <laughs> หาหมองนั่งก้อนบาทนี่ อืมได้แล้วหมองนั่งเฮา นะ เออนั่งพวกก็ได้ไปพวกมองมองว่างพวก อืม นั่นแหละเอามาไอ้เด้อน้องมิกเด้อ โอเค บ่มีมือถือละ <laughs> เปลี่ยนกันพี่น้องรอเบิ่งรอรุ่นน้ำกันมื้อนี้ว่าสิ อ่าเป็นจังใดเนาะทาง น้องสิงไซเฮากับภาวนาเด้อพี่น้องเด้อให้ได้ รับการรักษาไวๆเนาะ อึบอืม เอา อิ่มบ่ประตูคือน้อยแท้ อิ่มอยู่ <laughs> เนาะเพิ่มอีกก็ได้เด้อ เพิ่มอีกก็ได้บ่เป็นหยังอืม เอากินกินกิน ยำ ระหว่างรอนี่เขาก็เปลี่ยนกันแล้วพี่น้องสลับสับเปลี่ยนกัน เดี๋ยวให้ทั้งบ่เตียงมากินเดี๋ยวบ่ตูนสิไปเปลี่ยนเนาะเผาเปลี่ยนกัน อ่า แซ่บๆเด้อตู้เด้อ อึบอืม เอาเอาเอา นี่ลาบหมูขนมมิ่งนี่ คักนั่นน่ะ อ่ามีข้าวเหนียวก็มีได้ ข้าวเหนียวก็มีได้ด้วย ว่าวะ อืม ข้าวเหนียวอยู่ข้างหน้านั่นในกล้องนะเห็นป่ะ กล้องข้าวเหนียวเพิ่นว่า อืม ยังดีแต่ว่าเพิ่นนัดหมอเพิ่นนัดช่วยพี่น้อง เนาะก็เลยได้ตื่นช่วยแน่หน่อยนึง แต่ว่านัดตอนเช้านี่พอแห้ง เพราะว่ามาฮอดดึกแน่หน่อยนึงหั่นนะ อืม ก็ได้ได้ออกมาสวยแน่หน่อยนึง กินให้แซ่บๆแล้วตู้เด้อ ใช้เวลาอยู่พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ออกมาจากห้องนั่นกับป้าโธ่ โมเมนต์ของง่าย อืม เสียงสีวุ่นๆแน่เด้อเสียงเสียหลังแน่หน่อยหนึ่งขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อยู่ในโรงอาหารศูนย์อาหารเนาะ อืม บุยมาสั่งเพิ่มแล้วตัวเด้อ ข้าวผัดยังไงน่ะเจ้าสั่งน่ะ บ่จัก <laughs> เห็นมันมันแซ่บๆเลยนำมันรดเนาะ <laughs> ฮะ เอ่อรู้สึกว่ามันแบบเป็นตะกิน เอ่อแซ่บบ่บัดนี้ อ่าแซ่บกินเด้อตัวเอ้ย <laughs> ตามประตูเราบ่จักเราจักแม่นหยังเรา เหมือนพัดอันกะเพราหมูบ่ หรือว่าไก่ ฮะ ยันไก่อยู่เออ เอาไก่สิบ่กินหรอกเฮา รู้สึกว่ามัน ขาตึงๆเลย <laughs> เออ กินกินกิน ฮ้อนมื้อนี้ก็ได้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องป๊าดโธ่ จังแม่นฮ้อนจังแม่นเน่า ยันตอนเย็นๆนี่จะว่าก็นำลงว่าประจักษ์เนาะ พอแห้งแล้ว อยู่บ้านได้โทรมาอยู่บ่ ฝนตกคือเก่าอยู่บ่อยู่บ้าน บ่มีบ่ปลอดภัยบ่มื้อนี้ ตั้งเฮ็ดให้เฮาอหลีซะเนาะ บัดมื้อเฮามาเพราะว่าฝนก็นำลงว่าซั่นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ น้ำ จนออกแกง ข้ามบ่ได้ซ้ำจนไล่ไต่สะพานหรือว่าขัวน้อยข้ามมาเมื่อวานนี่ ทางประตู ในตู้น้องสิงชัยหาบ มาส่งเมื่อวานนี่ บัดมื้อนี้ว่าบ่ตกจ้อย เอาพี่น้องเอ้ยทางประตูก็ขอ อนุญาตกินข้าวก่อนบาดนี่เนาะ หิวแล้วรู้สึกว่าหิวแล้ว เบิ่งน้องมีชดไปชดมาก็อื่นน้ำลายเอื้อกๆแล้วทั้งนี้ <laughs> เออ เอาเอากินกินน้องมีกินให้อิ่ม กินกับไปตัว เพิ่มพลังนนไว้ นะฮะจังไปสลับซับเปลี่ยนกันให้บ่เตียงมากินบัดนี่ ถ้าว่าไปพร้อมกันน่ะบ่ได้ได้พี่น้องเลย เนี่ยระหว่างหมอเพิ่น อ่าเอิ้น บ่มีผู้ไปผู้เต้นผู้เล่นนี่มันยากเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยกำไรคนแล้วก็ดีว่าจะพอได้เต้นในแลนซอยกันก็แม่นอยู่คือจังซี่แหละเนาะ อ่ากินรสน้ำ อัศจรรย์ได้นะ เออ นี่ น้ำมหัศจรรย์ <laughs> น้ำมหัศจรรย์ อืม กินตัวกิน เอา ข้าวคะแนงหมูทางบะตูนก็ได้เนาะบวกบุญเส้นมาอีกแน่หน่อยนึง มาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อเนาะ ข้าวเที่ยง <laughs> ข้าวเที่ยงจะเป็นข้าวเช้าเฮา อืม อืม ที่แรกว่าจะกินข้าวมันไก่ กินไปกินมาคาบุรี <laughs> ก็เลยบ่เข้ากินหรอกว่ะ ย่างรู้ได้เป็นเอ็นตึงบาดนี้พี่น้องเอ้ยหาชื่อยากินก่อน ทีมมาจุ ทีมเลยเนาะ คำวีมาเพิ่มเด้อ หาล้ออารมณ์นี่น้ำมัน ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวบ่ นู่นข้าวมันกงมันไก่ แซ่บเยอะมันเนี่ย
แซ่บอยู่
เจ้ายังกิน
เอา ลาบหมูแล้วก็ อ่อมไก่
โอ้ครับใจให้เรียกว่าสิกินน่องไก่ อ่า กินแต่พยาธิเจ้าของเนี่ยว่ามัน เนี่ยมันมันมันพิษนะพี่น้อง
ขาลากไปแล้วบัดนี้
ฮะ
สิได้ขาลากไปแล้ว ลากขาไปแล้ว
เสื้อลากกาไปเพื่อนเนาะ ว่าคำคำเพื่อนว่ามันลากกัน ยาแล้วฮอนหมองมันอยู่ จับยัดเกานี่เลย
ยัดเข้าโรงบาล
<laughs> เอาเดี๋ยวกินข้าวกันแป๊บหนึงพี่น้องเลยเนาะ เอาเราพี่น้องเนาะตัดภาพอยู่วันนี้ก็ อ่าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อย พอดีว่าถ้าเฮาก็สิเข้าไป เข้า หรือว่าไปรอเนาะเปลี่ยนแทนทางบ่เตียง ให้บ่เตียงออกมาหากินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้ทางเฮาสามคนก็อิ่มแล้ว พอดีให้ทางประตูย่างไปก่อนพี่น้อง ย่างไปถ่าก่อนเนาะพอดีช่วงก็กำลังสิเที่ยงเลยได้นี่คนก็ อ่าหลายพอสมควรพี่น้องเลยเต็มอยู่โรงอาหารนี่ก็ได้ แขกโขบโขบอยู่ <laughs> น้องมีเคยเข้ามากินอยู่บ่อยู่นี่ก็ได้
เคยอยู่
เคยอยู่
รอบก่อนนี่นะ
อ่า เราก่อนมานั่งอยู่นี่บ่
แม่น
อ๋อ เพราะว่ามันสิมีสองหม่องพี่น้องเอ้ยโรงอาหารก็ได้เนาะอยู่หม่องนี้หม่องหนึงแต่โซนอ่าอีก ข้างหน้านะอีกโซนหนึงเนาะ มีอยู่สองทาง ตรงนี้ อาจสิเป็น โรงอาหาร ทาง นักเรียนเพิ่นบ่หรือใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในการเอาอาหารนี่ก็เพิ่นบ่ได้แลกบัตรใดอยู่อยู่อยู่หม้องนี้น่ะเนาะอ่าถ้าว่าอยู่พุ่นนั่น เนี่ย แลกบัตรเติมเงินเติมบัตรนั่นนะพี่น้องแต่อยู่นี่บ่อยู่นี่เฮาได้เท่าใดก็แม่น ยืนยืนโลดนะมีสองหม้องพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่า โรงอาหารอยู่ โซนหยังอันนี้อยู่บ่ต้นก็บ่รู้เนาะ แต่แต่หากส่วนใดเห็นมีแต่ นักศึกษาเพิ่นเนาะ อ่าเต็มอยู่มานั่งกินอยู่นี่ทั้ง มันใกล้บ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องนี่บ่เนาะ จำบ่ได้แล้วบ่ต้นก็ได้ อ่ะบ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่า น้องสินชัยเพิ่นสิว่าจังใดทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นสิว่าจังใด อ่าจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะลงมาขอนแก่นในรอบนี้อ่าภาวนาให้น้องเพิ่นได้รับการรักษาไวๆเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นกำลังใจช่วยทางบ่ตูนก็ได้เอาจังใดก็ขอบคุญขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่สำคัญพี่น้องเลย เอาฟังบทตูนจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปต่อ อ่าพุ่นละไปเปลี่ยนทั้งบ่เตียงก่อนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป